คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบิน 订机票 订机票 แปลว่าการจองตั๋วเครื่องบิน หนึ่ง 单程 单程 เที่ยวเดียว สอง 往返 wǎngfǎn ไปกลับ สาม 经济舱 经济舱 ชั้นประหยัด สี่ 商务舱 商务舱 ชั้นธุรกิจ ห้า 头等舱 头等舱 ชั้น First class หก 票价 票价 ราคาตั๋ว เจ็ด 退改 tuì gǎi เลื่อนตั๋ว แปด 退票 退票 คืนตั๋ว